สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์นี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่สถานะคนโสดกันนะคะ คนโสดชาวเมษ สถานการณ์ความรักนะคะ 4 ถ้วย 4 ดาบ นิ่งมาก Magician Knight of Wands แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์บางคนเป็นคนรักเก่าที่อาจจะได้ข่าวคราวเกี่ยวกับคนรักเก่านะคะ หรือจะได้มีการพูดคุยบ้างเกี่ยวกับคนเก่า ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่า คนคุยเก่าก็ตาม หรือคนเก่าๆ ที่เคยอยู่ในชีวิตเราแล้วไม่ได้คุยกันนานแล้วเนี่ยอาจจะได้ยินข่าวจากเขานะคะ ส่วนคนใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างจะเงียบ หรือคนที่เข้ามาเนี่ย ยังไม่ถูกใจเราค่อนข้างจะเลือกเยอะนะคะ มีสเปค นู่นนั่นนี่ค่อนข้างที่จะชัดเจน มีแพทเทิร์นชัดเจนนะคะ ดังนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ยังไม่ถูกใจ ยังไม่สเปคนะ ยังไม่สเปคนะคะ โอเค ต่อไป ขอดูคนที่อยู่ในใจคุณดีกว่านะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง 8 ไม้เท้า 6 ถ้วย คนคนนี้น่าจะเป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ ที่ยังตัดไม่ขาดหรือมีสัญญาบางอย่างร่วมกันนะ เป็นชาวธาตุไฟเนี่ยโคตรเด่นเลยนะคะ แต่ในช่วงนี้เขาอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่นะ เพราะว่าดูเหมือนเขาจะทุ่มเทหรือมุ่งไปเรื่องของการงานการเงินเป็นหลัก หรืองานเงินค่อนข้างจะ เป็นสิ่งแรกๆ สิ่งหลักๆเลยที่เขาจะต้องทำนะคะ โปรเจกต์งานค่อนข้างเยอะเนาะ บวกกับว่าคนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่อาจจะได้วนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยต่างๆ หรือได้ยินข่าวคราวบางอย่างจากเขาเนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะ มันมีในเรื่องของเดวิลมองว่าเขาน่าจะมีคนปัจจุบันอยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าการคาดหวังที่เขาจะกลับมาแล้วมีเราคนเดียวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะ ต่อไปนะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับเราล่ะ เขาคิดยังไง นะคะ แล้วรู้สึกยังไงกับเรา 7 ไม้เท้า เขายังมีอีโก้หรือมีกำแพงบางอย่างกับเราอยู่นะ หรือเขาอาจจะเจอกำแพงบางอย่าง เกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับเขา เกี่ยวกับเราสองคน จบกันไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เขาเหมือนจะอยากจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ล้อเล่นนะคะ ประมาณว่าอยากจะ ทำในสิ่งที่เคยพูดเอาไว้ เคยอยากจะรักษาสัญญาบางอย่างนะคะ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เขาเคยรักษาสัญญาไว้นะ ไม่ใช่ทุกอย่าง แต่แค่เป็นบางอย่าง บางสิ่งเท่านั้นเอง อยากจะ ให้มันแบบ โล่งใจสำหรับเขา มันเหมือนมีคำสัญญาหรือมันมีอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับเขาที่ มันยังค้างคาอยู่ในใจ มันยังติดอยู่ข้างในใจอะนะคะ <coughs> แล้วคุณ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาสองถ้วย คุณยังรักเขาอยู่นะคะ ยังอ่อนไหวในเรื่องราวของเขา ไม่ว่าคุณจะได้ข่าวจากเขามานะคะ หรือ ไม่ว่าจะเป็นการ ได้คุยกัน อย่างไรก็ตามนะคะ รู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยจะอยู่กันคนละที่คนละทางแบบ ค่อนข้างไกลนะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันคนละจังหวัดหรือไม่ก็คนละประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขานะคะ เนี่ย ทุกอย่างมันคือการปลดล็อกนะคะ เขาอยากจะปลดล็อกบางอย่างที่อยู่ในใจของเขา คนคนนี้เป็นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอย่างหนักมาก่อน หรือคุณอาจจะทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจอย่างหนักมาก่อนก็เป็นไปได้นะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรืออาจจะเป็นทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาคบกันนะ แต่มันเป็นเหมือนกับ การกลับมาเพื่อเคลียร์ นะคะ เคลียร์ใจบางอย่าง สำหรับใครที่อาจจะห่างหายกันไปโดยที่ ไม่ได้บอกลาหรือไม่ได้เคลียร์กันเนี่ย ในช่วงนี้จะมีโอกาสได้เคลียร์บางอย่างกันนะคะ บทสรุปนะ 5 ไม้เท้านะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึก นอกจากความหวั่นไหวแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ จะคุยดีไหม จะรู้สึกยังไง มันดูปั่นป่วนในความคิดในความรู้สึกของคุณเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับการกลับมาของเขาในครั้งนี้ในใจลึกๆแอบมีความหวังนะ ว่ามันน่าจะดีขึ้นนะคะ แต่จากไพ่มองว่าให้ดูสถานการณ์ไปก่อนดีกว่านะคะ จะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณเนี่ยได้ตัดสินใจ ส่วนคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยมีมากกว่า1คนแต่ยังไม่ถูกสเปค อย่าทำให้รัก ถ้ากลับมาแล้ว ไม่ชัดเจนก็ช่วยทำให้มันชัดเจนว่าไม่ได้รักหรือยังไงก็ให้มันชัดเจนไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คำถามที่ติดอยู่ในใจหรือการกลับมาเพื่อที่จะเคลียร์อะไรบางอย่างที่มันยังค้างคาอยู่ หวั่นไหวนะคะ Heart to Heart Conversation เป็นการได้พูดคุยกับสิ่งที่มันอยู่ข้างในจิตใจนะคะ Honeymoon Soulmate ถ้านะคะ เป็นสัญญาของเนื้อคู่มันมีขึ้นมานะ แต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่ทุกคู่ที่เป็นเมษนะคะ สัญญาของเนื้อคู่ตรงนี้มองว่าถ้าการกลับมาแล้วเนี่ย แต่มันต้องใช้เวลานะ ดูไปเรื่อยๆแล้ว มันมีทิศทางในทางบวก แปลว่าคุณสองคนอาจจะมีสัญญาณของความเป็นเนื้อคู่ ซึ่งกันและกันนะ ถ้าสัญญาณออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นทางลบนะคะ ก็ยังไม่ใช่นั่นเองเนาะ โอเค สำหรับคนโสดเมษก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่นะคะ ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักของคุณนะ มาดูสถานการณ์ฝั่งคุณนะคะ Knight of Swords นะคะ King of Wands 5 เหรียญ ในที่นี้ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะ ธาตุไฟอาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้เป็นอะไรที่เหงาหงอยวิ่งตามความรักคนรักไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจ เรามีโอกาสได้เจอคนใหม่เข้ามาแอบรักแอบชอบคุณนะคะ หรือเข้ามาอยากจะทำความรู้จักคุณ ดันมีเสน่ห์ต่อคนนอกนะคะ ส่วนคนในด้วยกันเองเนี่ย เขากลับทำให้เรารู้สึกว่า เราเหนื่อย เราท้อในความสัมพันธ์อาจจะเจอกับความท้อความเหนื่อยจากเรื่องอื่น เช่นเรื่องของการงานหรือว่าปัญหาโดยรอบ แต่ว่าเราหันกลับมาเนี่ย กลับไม่ค่อยเจอเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ ต่อไปฝั่งของเขาเป็นยังไงบ้าง 10 ดาบนะ ตัวเขาเองก็เจอกับปัญหาที่ต้องการแก้ไขอย่างไรนะ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูง เรื่องของการงานก็เป็นไปได้ ช่วงนี้จะโฟกัสในเรื่องของการเงินหรือการแก้ปัญหามากเป็นพิเศษ แต่มองว่าช่วงกลางๆของคำทำนายหรือปลายๆของคำทำนายเนี่ย เขาอาจจะใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ต่อไปนะ ว่าเขาคิดรู้สึกยังไงกับเราบ้าง กับการที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเคว้งคว้างแบบนี้นะคะ King of Swords นะคะ 6 ไม้เท้า เขาก็ยังรักเรานะ แต่เขารู้สึกเหมือนเขาต้องไปจัดการบางอย่างที่มันต้องจัดการอะที่เขามองว่าไม่ใช่ว่าเราไม่สำคัญ แต่สิ่งนั้นอะ คือมองว่านะ เขาน่าจะจัดการเป็นแบบ เป็นระบบ เป็นสัด เป็นส่วน ที่เขามองไว้แล้ว ที่เขาคิดเอาไว้แล้วนะคะ การปรับตัวเปลี่ยนแปลงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้น ฝั่งคุณคิดยังไงรู้สึกยังไง Lovers นะคะ 5 ดาบ คุณคิดถึงช่วงเวลาที่ดีต่อกันนะคะ แล้วคุณกลัวว่าช่วงเวลาที่มันน่าจะเป็นวันสำคัญน่ะ เกี่ยวกับความรักอะ เขาจะไม่เห็นเราหรือเปล่า หรือเขาจะไม่สนใจเราไหมเนี่ย เห็นไหม 5 เหรียญขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็ Magician เป็นความน้อยเนื้อต่ำใจอะ แต่มองว่าเขาน่าจะมีเซอร์ไพรส์หรืออะไรบางอย่างให้เราแน่ๆในช่วงเวลานั้นนะคะ ที่มันเป็นช่วงเวลาของคนมีคู่ที่รอคอยนะคะ เคสสิ่งที่อยู่ในใจเขานะ มีแต่ไพ่ธาตุลมทั้งนั้นเลยอะมีทิฐิหรืออีโก้เข้ามาร่วมด้วยนะคะ ในเรื่องของการจัดการปัญหา3ดาบเขารู้ว่ามันคงไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกที่ ดูเหมือนเขาจะจัดการหรือเขาให้เวลากับ ปัญหาตรงนั้นหรือเรื่องอื่นนะมากกว่าคุณนะคะ เขาก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่า เขาก็อยากทำให้มันจบเสร็จๆอะ นะคะ เคลียร์ไปทีละอย่างทีละส่วน จะได้ไม่ค้างคา ต่อไปบทสรุป The Sun นะคะ 3 ดาบนะคะสำหรับคนที่เหนื่อยเนี่ย 5 เหรียญอีกแล้วนะคะ Temperance ช่วงนี้ต้องเป็นการปรับตัวแล้วก็การทำความเข้าใจลดอีโก้ของตัวเองของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกำแพงลงนะแล้วก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง The Sun ช่วงนี้จะมีบางคนที่จะมีความเอาแต่ใจมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูงจะต้องลดตรงนั้นนิดนึง แล้วก็มีความปรับตัวปรับไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ เข้าใจในสถานการณ์มากขึ้น คบกันนะ อยากให้ความสัมพันธ์มีการคอมมิตเมนต์ไปต่อไม่ไหว หรือเขาไม่อยากไปต่อกับเราแล้ว เขาถึงดูห่างๆหายๆไป มันทำให้เรารู้สึกหน่วงนะคะ ให้ความรักนะคะ Let go of control issue เนี่ยแหละ คือการปรับตัวปรับไปตามสถานการณ์บางปัญหาเนี่ยที่เราไม่สามารถ control มันได้นะคะ ก็ต้องปล่อยวางเนาะ engagement soulmate นะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังไปได้ดีอยู่นะ มันก็แค่เป็นช่วงรุ่มๆดอนๆที่เราอาจจะเดินแล้วสะดุดบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้ มีสัญญาณของเนื้อคู่ มีสัญญาณของความสัมพันธ์ที่จะไปถึง ขั้นของการคือ commitment เราอาจจะแบบมีความมั่นคงมากกว่านี้หลังจากนี้นั่นเองนะคะ โอเค สำหรับสถานการณ์คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนคุยของคุณนะคะ สถานการณ์ฝั่งคุณนะคะ ไพ่ที่ได้คือ 9 เหรียญ Strength 4 เหรียญนะคะ King of Pentacles 6 ถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะ มังกรพฤษภหรือกัน ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุดินเด่นมากๆนะ ในที่นี้อาจจะมีเรื่องของความหึงหวง ความรู้สึกแบบ อะไรบางอย่างที่ของการยึดติด กับอีกคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องของการ อยากจะอยู่ด้วยตลอดเวลาแต่มันเหมือนกับ คนคนนี้ นะคะ กับคุณน่าจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้หรือในช่วงต้นๆของคำทำนายนะคะ ดังนั้นมันมีสัญญาณนะ คือ6ถ้วยมันมองว่า มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่ในการที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันเนี่ย คุณรู้สึกเหมือนคุณจะต้องคุมเกม เขาจะต้องยอมคุณ ไม่ใช่คุณจะยอมเขา เขาจะต้องฟังเรา เขาต้องยอมเรานะคะ เป็นการแบบ อาจจะมีความยึดมั่นถือมั่นในจุดหนึ่งนิดนึงเหมือนกันนะ แล้วฝั่งคนคุยคนนี้สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะ 7 เหรียญนะคะ Queen of Cups นะคะ Ace of Pentacles Lovers The Star ด้านฝั่งเขาเองนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการที่โอเค กลับมาเคลียร์ กลับมาจัดการโน่นนั่นนี่ในชีวิตความรักของเขานะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขาเองก็ ค่อนข้างจะมีเสน่ห์โปรยปลายเลยแหละนะคะ มีคนเข้ามาชอบมาติดพันมาอยากทำความรู้จักเขามากมาย แต่ในเรื่องของความรักของเขาเริ่มมีความรู้สึกว่า เริ่มจะชัดเจนขึ้น นะคะ ว่าต้องการอะไร ต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิต แล้วคนคนนั้นจะเป็นเราไหม นะคะ มาดูกัน ขึ้นมาใบแรก2ถ้วย ก็ค่อนข้างจะชัดเจน เป็นสีชมพู ชมพู3ใบแล้วนะ โอเค 7ไม้เท้าแล้วก็ King of Cups นะคะ ก็คงเป็นคุณนั่นแหละ ชัดเจน การกลับมาแล้วกัน คือมีโอกาสที่เขาอาจจะยอม แต่อาจจะไม่ได้ยอมสุดนะคะ คือไม่ใช่ 100% ที่เขาจะแบบ ถวายชีวิตให้ทุกอย่างต้องเชื่อฟังเราไม่ขนาดนั้น เขายังมีแบบ ข้อขัดแย้งหรืออะไรที่มันแบบ อยู่บ้างอะที่จะไม่ยอมเราทั้งหมดนะคะ แต่ถามว่ารักคุณไหม เขาเริ่มจะรักคุณมากขึ้นแล้วนะคะ หรือมีความชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองแล้วนั่นเอง ฝั่งคุณที่เรารู้สึกยังไงกับเขา 3ไม้เท้า 5ไม้เท้า ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะ หรือปากเสียงหรือความไม่เข้าใจกันในเรื่องของอีโก้แล้วก็ทิฐิเนี่ยแหละของเราความเป็นไฟของเราเนี่ยแหละนะคะ ช่วงนี้ประคับประคองอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะ 8ไม้เท้าในเรื่องของการสื่อสารพูดคุยหรือการขยับขยายความสัมพันธ์ เราจะมีความคิดโลดแล่นค่อนข้างเยอะในช่วงนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ดังนั้นให้ใจเย็นๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ เราแค่รู้ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเนี่ย มันชัดเจนมากขึ้นแล้ว แค่นั้นก็ มองว่าอนาคตมันน่าจะ น่าจะไปได้สวยนะคะ ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจเขา7เหรียญ แต่เขารู้สึกว่าเขาต้องการเวลาอีกสักหน่อย ถึงแม้ว่าเขาจะชัดเจนในเรื่องราวของความรู้สึกแล้วนะคะ แต่เขายังขอเวลาในการดูไปก่อนอีกสักนิดนึง เขาก็มีความเชื่อมั่นนะคะ Wheel of Fortune คือการพัฒนานะ การพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หวังว่าเราจะเข้ากันได้มากขึ้น หวังว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความสมดุลมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของอารมณ์ของคุณจะต้อง balance ให้ดีนะคะ ต่อไป บทสรุป <coughs> Queen of Swords นะ ลดทิฐิของเราลงเราเนี่ยแหละคือที่หนึ่งของเขานะคะ สามดาบแผลที่อยู่ในใจเรื่องราวที่มันเป็นอดีตผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ลดในเรื่องราวของความร้อนความเอาแต่ใจลงนะคะ Devil Death ในเรื่องของบุคคลที่3รักซ้อน มีโอกาสได้จบความสัมพันธ์นั้น หรืออาจจะเป็นการตัดตัวเลือกออกไปนั่นเองนะคะ เซมซี่เพื่อนไม่จริง อย่าทำให้รู้สึกดี หึงนะรู้เปล่า ให้ความรักว่าไง soulmate ขึ้นมาสองสถานะแล้วนะสำหรับเมษเนี่ย Release your ex นะคะ Calling in your soulmate แล้วก็ Chemistry คือมองว่าเป็นการเคลียร์พลังงานเก่าๆ เคลียร์ปัญหาเก่าๆมากกว่า พลังงานด้านลบต่างๆที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือในอดีตอย่าดึงมันกลับมานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะมีความมั่นคงมากขึ้น นะคะ ความชัดเจนมากขึ้น ความรู้สึกของตัวเองทั้งคุณและเขาก็มีความชัดเจนมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มมีอะไรที่มันสตรองมากขึ้นนั่นเอง โอเค สำหรับเมษก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ